พาชมภูมิประเทศของเมืองไทยบางส่วนนะคะเพื่อนๆ อันนี้อยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ เขตสวนหลวงนะคะ ก็จะมีหมู่บ้าน ที่สวยงามนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ต้นไม้ใบหญ้าที่เขียวขจีเลยนะคะ ต้นไม้นี่ก็บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมืองนะคะเพื่อนๆ ประเทศไทยนี่ก็จะมี ป่าไม้อุดมสมบูรณ์เขียวขจีอยู่ทุกที่อยู่ทุกหนทุกแห่งนะคะ มันก็เลยเป็นเมืองที่ อุดมสมบูรณ์ชุ่มชื่น เป็นเมืองที่น่าอยู่ ต่างชาติก็หลาย หลายประเทศนะคะที่อยากจะ เข้ามาอยู่ในเมืองไทยนะคะ แต่ก็มันก็การที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านเมือง ของเรามันก็ยุ่งยากอยู่เหมือนกันนะคะ มันก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่จะเข้ามานะคะ ก็เราเป็นคนไทยก็โชคดีมากเลยทีเดียวนะคะ ที่ได้เป็นพลเมืองของคนไทยนะคะ ที่ได้อยู่ในประเทศไทยแมวดำนี่โชคดีมากเลยเกิดชาติไหนก็จะขอเกิดอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ เกิดอยู่ในพระมหากษัตริย์ใต้ร่ม พระมหากษัตริย์ มีขอให้มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขทุกภพทุกชาติ ในบ้านเมืองเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ดอกไม้ต้นไม้ บ้านเรือนแต่ละหลังอย่างนี้เขาก็ก็แล้วแต่ไอเดียของแต่ละท่านนะคะ แต่ละท่านที่จะ ออกไอเดียออกมาให้มัน ดูสวยงามนะคะเพื่อนๆ ก็ถูกใจคนที่อยู่คนที่พักอาศัยนะคะ บ้านอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านพักอาศัยนะคะ ก็พวกตึกอันนั้นก็จะเป็นตึกคอนโด ตึกรามบ้านช่องคอนโด ยังจะมีสวนสาธารณะมีดอกไม้สวยๆ ให้เราไปเที่ยว ชมอีกนะคะเพื่อนๆ วิ่งออกกำลังกายไปชมสวนชม สิ่งสวยงามเพื่อความสบายตาสบายใจนะคะ ชมสวยงามของดอกไม้นะคะเพื่อนๆลมพัดพลิ้วสวยนะคะเป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ และการถ่ายทำวิดีโอนี้แอดก็ตั้งใจทำแอดตั้งใจ ทำออกมาให้มันสวยงามนะคะ ให้มัน เป็นความเป็นธรรมชาติให้มากที่สุด สวยงามทุกที่นะคะ อันนี้ดอกบานชื่นนี่ก็เป็นชั้นๆโอ้ยดอกบานชื่นราชินี เลยทีเดียวนะคะชื่อบานชื่นราชินีนะคะ อันนี้คอสมอนะคะคอสมอนะคะ คอสมอหรือคอสมอสนะคะ สวยงามเบ่งบาน ฤดูกาลก็จะ หน้าเทศกาลงานสวนหลวงรอเก้านะคะ จะบานสะพรั่งเลยนะคะ หน้านั้นนะคะ แต่ก็ หน้าปกติหน้าธรรมดานี่ก็จะมีประปรายนะคะประปรายพอได้ดูนะคะพอได้ดูได้ชม จะไม่ไม่ขาดสายจะไม่แห้งเหือดไปจากสวนนะคะ จะมีอะไรให้เราชมหลายหลายหลายอย่างเลยนะคะ บ้านเมืองของเรานะคะโอ้สวยสดงดงาม ปลูกอะไรก็ปลูก อะไรก็งามง่ายนะคะ ปลูกอะไรก็ง่ายปลูกของกินก็ง่ายปลูกดอกไม้ก็สวยงามนะคะ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยเลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะ